ปริตวานะเมตังสเมตาปทาน ตา อวิคิตจิตาปริตังพนัน ตุ สักเคกาเมจะรูเปคิริสิขรตเต จันตลิเควิมา เน ทีเประเทจะคาเมตรุวนะกหะเน เคหะวัทุมหิเขต เต ภูมาจายันตุเทวาชละทละวิสเม ยะขะคันทพนาคา เตทันตาสันติเกยังมุนิวรวะจะนัง สาทะโวเมสุนัน ตุ ธัมมัสสวนกาโล อะยัมพทันตา ธัมมัสสวนกาโล อะยัมพทัน ตา ธัมมัสสวนกา โล อายัมปทาน ตา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุท Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa กธัมเมหิจิตตังยาสนกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกตวานะสัพพัตตมปราชิตาสัพพัทธโสทิงคาชันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ ยังกินจิวิตังอิทวาหุรังวาสาเกสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอาติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยถาชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสโทปริวันนยิสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนเวชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัฏฐสตังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทากินายาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหาภลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาทานเหนะนิกามิโนโคตมสาสนังหิเตปฏิปทาอมตังวิไคหลาธามุทานิพุติงปุญชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนาทิสัมภวังวิราตจิตตายติเกภวัสมิงเตขีนพีชาอวิรุณหิชันธานิพันติทีรายถายัมปฏิโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโห ตุ กรณียมัตถกุสเลนะ ยันตัง สันตัง ปะทัง อภิสเมจะ สักโก อุชุจะ สุหุชุจะ สุวโจ จัสสะ มุทุ อนัตติมานี สันตุสสโก จะ สุภโร จะ อัปปกิจโจ จะ สัลลหุกวุตติ สันตินทริโย จะ นิปโก จะ อัปปคัพโภ กุเลสุ อนันนุคิตโต นะจะ ขุทธัง สมาจะเร กิญจิ เยนะ วิญญู ปะเร อุปวัฏฐายุง สุขิโน วา เขมิโน โหนตุ สัพเพ สัตตา ภวันตุ สุขิตัตตา เย เกจิ ปาณภูตาติ ตสาวา ถาวราวา อนวเสสา ทีฆาวา เย มหันตาวา มัชฌิมา รัสสกา อนุกทูลา ทิฏฐาวา เย จะ อทิฏฐา เย จะ ทูเร วสันติ อวิทูเร ภูตาวา สัมภเวสีวา สัพเพ สัตตา ภวันตุ สุขิตัตตา นะปะโร ปะรัง นิคุปเปถะ นาติมัญเยถะ กัตถะจินัง กิญจิ พยาโรสนา ปะฏิฆะสัญญา นาญญะมัญญัสสะ ทุกขะมิจเฉยยะ มาตา ยะถา นิยัง ปุตตัง อายุสา เอกะปุตตะมะนุรักเข เอวัมปิ สัพพะภูเตสุ มานะสัมภาวะเย อะปะริมาณัง เมตตัญจะ สัพพะโลกัสมิง มานะสัมภาวะเย อะปะริมาณัง อุทธัง อโธ จะ ติริยัญจะ อะสัมบาธัง อะเวรัง อะสะปัตตัง ติฏฐัญจะรัง นิสินโน วา สะยาโน วา ยาวะตัสสะ วิคะตะมิทโธ เอตัง สะติง อะทิฏฐายะ พรัหมะเมตัง วิหารัง อิธะมาหุ ทิฏฐิญจะ อะนุปะคัมมะ สีละวา ทัสสะเนนะ สัมปันโน กาเมสุ วิเนยยะ เกหัง นะหิ ชาตุ คัพภะไสยยัง ปุนะเรตีติ วิรูปักเขหิ เม เมตัง เมตัง เอราปะเทหิ เม ฉัพพยาปุตเต หิ เม mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca apādakehi me mettaṃ mettaṃ dipādakehi me catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me mā maṃ apādako hiṃsi mā maṃ hiṃsi dipādako mā maṃ catuppado hiṃsi mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni siriṃsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittā paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine saccabalamavassāya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī vajjesi 16 karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī saccena me samo natthi esā me saccapāramīti. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu.
Dukkhappattā
ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā.
Sabbe buddhā
balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.
Itipi so bhagavā
arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti.
ติ Bāhuṃ
sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ, grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ, dānādidhammavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ, ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ, khantīsudantavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ, dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ, mettambusekavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ, dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ, iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā, ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe, santena somavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ, vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ, paññāpadīpajalito jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ, puttena therabhujagena damāpayanto, iddhūpadesavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ, brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ, ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā, yo
วาจโนทินาทิเนสรเตมตันติหิตวานันเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิคมายนโรสปัญโย มหาการุณิโก
นาโถหิตายสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปโมตติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกตวานลพันตาเทปทาขิเน
ภวตุ
สัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต